ไปทั้ง10ทั้ง11พูดมาคนเดียวนะ
จริงๆแล้วตอนนี้มันแค่ I เฉยๆ I love you อ่ะ ฮ่าดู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 ถึงขั้นหันหลังหนีอะดู เราเรื่องในกองสนุกสนานมากนะครับผมเมื่อวานนี้ รู้ครับโอเคเมื่อวานนี้ถ่ายที่คอนโดผมเองในเรื่อง โอ้ คอนโดของภูมิกับบ้านปาล์มนี่ต่างมากเลยฮะ โอ้สุดๆ yes
ได้รูปเยอะมากเลย
นั่นน่ะสิแต่ห้องดูอลังการเวอร์มากเมื่อวานนี้ก็ถ่ายสนุกมาก ใช่ว่าเรารวมหมื่นล้านป่ะ โอ้
ฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยได้แล้ว
เออ โอ้ yes อืม Me? Maybe I don't know, next year. Maybe. โอกินี่โอเคนี่ありがとう大好き大好きได้ไหมนะอันนั้นอ่ะ จริงๆแล้วจะบอกว่าให้ผมช่วยซ่อมไมค์จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่เก่งเรื่องไอทีมากนะผมต้องยอมนะเพราะว่าจำได้เลยว่าตอนนั้นอ่ะ คนนั้นอ่ะเขามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ อิเล็กทรอนิกส์บางอย่างนี่แก้ให้ได้ แล้วผมก็เชื่อว่าอีกไม่นานเดี๋ยวไมค์ก็กลับมาใช้ได้ปกติใช่ไหม
ใช่
อ๋อไม่มีสัญญาณตอบรับ
ใช่ครับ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  เหนื่อยไหมที่หล่อขนาดนี้ โอ้โห
หมายถึงใครอ่ะ
เขาถามคุณอะเหนื่อยไหมที่หล่อขนาดเนี้ย
อ๋อ
เหนื่อยไหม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 
ก็ ถามว่าเหนื่อยไหม ก็ เหนื่อยไหมล่ะ
มันตอบยากเนอะเพราะแบบหล่อมาทั้งชีวิต ฮัลโหลฮัลโหลไม่เขาไม่ชอบคุณไงเขาไม่ให้คุณใช้ไง
ไม่ชอบแต่ภูวินชอบหรือเปล่าล่ะลูก
ฮัลโหลฮัลโหล ไปนะ ผมมันร้ายตรงไหน อ่ะเราดิ กูบอกแล้วกูไม่ได้ปีนกูไม่ได้แกล้ง
ฮัลโหลครับโอ้โอเค ฮัลโหล
ไม่เป็นไรนะจ๊ะ อุ้ยแต่ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่มาเจอกันวันนี้ ขอบคุณมากๆนะเรามีเจอกันอีกวันไหนนะ เสาร์นี้เสาร์คือผมใช่ปะแล้วเราเจอกันคู่กันอีกวันไหนนะ ยิปสตาร์ลิมปิก ตอนเราไม่เจอกันก่อนสตาร์ลิมปิกเหรอ ไอ้นะซ้อมบาสหรือยัง ซ้อมอ๋อเดินได้ครับได้ครับเดินมาแล้วครับเดินมาแล้ว อ๋อโอเค ซ้อมสตาร์ลิมปิกไหม ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ซ้อมเลยเพราะว่าช่วงนี้ถ่าย VR ไงจ๊ะ